เอาหมูกรอบจัมโบ้ห่อหนึ่งค่ะ
หมูกรอบจานหมูกรอบจานเดียวเหรอคะ หมูกรอบจานเดียว กรอบกรอบไข่สองนะไก่
ที่นี่ทีเด็ดคือพริกผัก มันเป็นราคาขายพริกผักอะประมาณนี้ประมาณนี้ ขายพริกผัก ข้าวหมูกรอบตาตะครับแต่ผมสั่งแบบจัมโบ้มานะก็คือรวมทุกอย่าง